สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาดูโต๊ะทำงานของปอยกันค่ะ คลิปนี้จะเอาใจคนที่ชอบสีเหลืองนะคะปอยรู้สึกว่าสีเหลืองเป็นสีที่สดใสดีค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เรารู้สึกเบื่อๆนะคะ ถ้าได้มองสีเหลืองก็จะรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นค่ะ ทีนี้มาดูที่โต๊ะทำงานของปอยกันเลยนะคะ โต๊ะที่ปอยใช้จะเป็นโต๊ะอิเกียลินมูนตัวนี้นะคะ ทางซ้ายอันนี้ปอยวางเป็น iPad เอาไว้ค่ะ อันนี้จะเป็น iPad Air สาม นะคะ ส่วนที่ด้านบนอันนี้จะเป็นโคมไฟจีบค่ะ ตัวโป๊ะโคมจะเป็นสีเหลืองลายสก๊อตนะคะ อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ ส่วนที่ด้านล่างอันนี้จะเป็นนาฬิกาไม้นะคะ จะเป็นนาฬิกาดิจิตอลค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นที่เสียบปากกานะคะ เป็นรูปน้องหมาชิบะค่ะ อันนี้จะเป็นปากกาสไตลัสกูโจดอกรุ่น สิบสอง นะคะ เอาไว้ใช้งานกับ iPad ค่ะ แล้วก็ที่ด้านบนชั้นนะคะ อันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธค่ะ เป็นลำโพงรูปน้องแซลลี่นะคะ อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ เสียงดีด้วยนะคะ ไปซื้อมาจากเกาหลีค่ะ ส่วนที่ด้านหน้าอันนี้เป็นตุ๊กตาหมีบราวน์แล้วก็แซลลี่ตัวเล็กๆนะคะ จริงๆแล้วอันนี้เป็นที่เสียบปากกาลามี่ค่ะ แต่ปอยเอามาเป็นตุ๊กตาโมเดลตั้งโชว์นะคะ ก็ดูน่ารักเข้ากันดีค่ะ ส่วนทางขวาอันนี้จะเป็น MacBook Pro สิบสาม นิ้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหูฟังบลูทูธค่ะ เป็นหูฟังเบเซียรุ่น ดับเบิลยู เอ็ม ศูนย์หนึ่ง นะคะ อันนี้ปอยเคยรีวิวไว้แล้วค่ะ น่ารักแล้วก็ใช้ดีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเคสรูปไอติมอันนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างอันนี้จะเป็นหูฟัง InPod สิบสาม นะคะ นี่ค่ะ ตัวหูฟังเป็นสีเหลืองด้วยนะคะ อันนี้ใส่เคสรูปทอมนุกอยู่ค่ะ อันนี้ก็น่ารักมากนะคะ ต่อมามาดูที่ส่วนของเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดกันบ้างนะคะ ตัวแผ่นรองเมาส์อันนี้จะเป็นสีเหลืองเข้มค่ะ เป็นสีเหลืองอมส้มนะคะ อีกฝั่งจะเป็นสีกลมแบบนี้ค่ะ ส่วนเมาส์อันนี้จะเป็นเมาส์ของ Goojodoq ค่ะ เป็นสีเหลืองพาสเทลน่ารักดีนะคะ ถัดมาจะเป็นตัวคีย์บอร์ดนะคะ อันนี้เป็นคีย์บอร์ด Anne Pro สอง ค่ะปอยมาเปลี่ยนเป็นเคสไม้นะคะ แล้วก็ตัว keycap จะเป็นเซตของ Bee and Honey ค่ะ จะเป็นโทนสีเหลืองแล้วก็ครีมนะคะ keycap อันนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ ตัว keycap ปอยเอามาใส่ MacroPad ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วดูเข้าเซตกันน่ารักมากเลยนะคะ ส่วนสายอันนี้จะเป็นสายสีเหลืองค่ะ เป็นของยี่ห้อ Top K นะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้ดีค่ะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ต่อมามาดูที่บอร์ดสกัวดิสกันบ้างค่ะ เริ่มที่อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหูฟังค่ะ เป็นหูฟังแบบมีสายของ Razer นะคะปอยชอบใช้เวลาตัดต่อคลิปค่ะ เพราะว่าแถวบ้านปอยเนี่ยมีเลี้ยงน้องหมาแล้วก็ไก่นะคะ เสียงค่อนข้างดังค่ะ ใช้หูฟังอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสกอตเทปค่ะ เป็นรูปมาการองสีเหลืองนะคะก็ชอบใช้สกอตเทปเวลาใส่ keycap ค่ะ ใช้สกอตเทปช่วยดึง keycap ออกมาจากแผงนะคะ แล้วก็อันนี้ ปอยหนีบเป็นรูปโพลารอยด์กับการ์ดของมาริเมโกะเอาไว้ค่ะ ส่วนทางซ้ายอันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่ iPad นะคะ เป็นของ Bunch Brother ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายที่ด้านบนนะคะ ปอยวางเป็นกาชาปองค่ะ นี่ค่ะ เป็นกาชาปองปอมปอมปูริน แล้วก็เป็นน้องแคร์แบร์สีเหลืองนะคะ เอาวางไว้ตรงนี้ก็ดูน่ารักดีค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโต๊ะทำงานของปอยในช่วงนี้ เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ ก็จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ